อิจฉาละสิ
กำเนอะ
อ้วนไหนๆก็ไหนๆเราซื้อรถตั้งสองสามคันแต่เขาก็ยังขับไม่เป็นสักคันเลยอะเขาอยากให้อ้วนสอนขับรถอะ อ้วน
อืมอุ้ย
ไอ้ช้าง จะกลับบ้านไหมเล่นเกมอยู่ได้หมาทิ้งเลยบอกว่าจะให้สอนขับรถอะ
แต่กะ
แต่
สอนแล้วคือจำนะ
เออลงไปไปรำคาญ
จะได้เล่นเกมเนาะ อ่ะอันดับแรกเนี่ยอย่างก็
ง่ายจะตายอันดับแรกก็ท่องนะโมไงนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมบัลตะกาปั๊บแรกปั๊บเบาะปั๊บอย่างก่อนปั๊บเบาะก่อน
แล้วอะไรอ่ะ
มาปั๊บจะนั่นแหละนะกันนะขึ้นมาอ่าต่อไปปั๊บกระจกอย่างเรียบร้อยเนาะคาดเข็มขัด
คาดเข็มขัด
อืม
คาดเข็มขัด คาดเข็มขัด
มันเข็มขัดอันนี้ตีนไหนแล้วนะแล้วมันใจตีนไหนไม่ใจร้ายละ เข็มขัดนิรภัยเข็มขัดนิรภัยเนี่ยอันน่ะอันน่ะอันน่ะอันหลังน่ะ
อ๋อ เบล
เออขัดเบล
แล้วก็ไม่บอกว่าเป็นเบล
เออ ฮะก็ก็ดึงครับ
โอเคโอเค
ถูกต้องอ่าต่อไปกดปุ่มสตาร์ท
ปุ่มสตาร์ท
นะ มันใจปุ่มนั่นตีไหนมันใจปุ่มนั่นตีไหนปุ่มพ้น เออนั่นน่ะ
แล้วทำไมไม่บอกดีๆอ่ะ
แตะเบรกกดปุ่มสตาร์ท เบรกซ้ายคันเร่งขวา
อ๋อเบรกขวาคันเร่งซ้ายโอเค
นะ มันบดตันหน่อยมันพิษแล้วนะ
โอ้สมองกูไหลไปหมดแล้วเนี่ย
อย่าไปหลอดล้มก่อนเด็ก
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เบรกซ้ายคันเร่งขวา
เออเดี๋ยวกดเปิดแอร์ก่อน
ให้เขากดเปิดเหรอ
อืมเปิดแอร์ก่อน
เปิดแอร์ดีนะที่เขาเจ้ารีโมท
มันแอร์นี่มึงออนเนี่ยมาแล้วเนี่ยเนี่ยมันแอร์บ้านนะพกมายังไงแล้วเนี่ย
อ้าวเราไม่ได้ใช้เหรอ
เดี๋ยวไปอยากพกรีโมทแอร์มาตัว
อ้าวแล้วเปิดยังไงอะ
ตัวนี่มันเป็นแอร์อัตโนมัติโตโยต้ารีโวเพิ่นมีแอร์อัตโนมัติฮือบ่ต้องมาพกมาในแอร์บ้านนะเข้าเกียร์ D
เข้าเกียร์ D
อืม มันถอดเกียร์ไหนดีบ่ดีอ่ะ
เข้าเกียร์ D
อืม
ทำไมไม่ไปอะอ้วน
มันมันเข้าเกียร์ D ตีนไหนมึงกดมาได้นั่นน่ะโตโยต้าเขามีเกียร์ขั้นบันไดให้เข้าเกียร์ D เกียร์ S Sequential Shift
อ๋อ
นี่
แล้วทำไมอ้วนไม่บอกว่าต้องโยกคันเกียร์
เออมึงจะโยกตัวมึงก็ได้เนาะอีวันอ่ะตีไฟเลี้ยวก่อน ตีไฟเลี้ยว มันมันไฟเลี้ยวติดหน่อยนะมันติดบอลน้ำฝน
อ้วนเขาอยากเขาอยากดูหนังได้ไหมอะ นี่
บอเขาจะให้ดูหนังเนี่ย
ก็จอมันใหญ่อะ
หน้าจอเป็นเป็นหน้าจอสัมผัสคือตั้งแต่ตัวเริ่มต้นมาเลยจอแปดนิ้วพร้อมรองรับ Apple CarPlay ตัวนี้รองรับความบันเทิงทุกเรื่องเลยตอนนี้นะ Telematics ที่ Connect มาในตัวตัวนี้จะหู้เลยบอกว่ารถเขาอยู่ไหนเออนะ หนุ่มกะช่วงล่างรถใหม่ โอ้มันรับนี่แหมละมันรับนี่แหมละ
ถึงแล้วเหรอถึงแล้ว
ก็เลยตั้งของเขามีระบบ
ถึงแล้ว
safety ความปลอดภัยมาฮื้อนะตัวนี้นะ เฮ้ยวางหุ่นตู้ดีหลีเฮ้ยถึงบ้านแล้วโอ้ยกว่าจะถึงมันมีติดนิดติดเดียวเด้อพอเนอะคำนี้จะไปเนี้ยทำเนอะอย่ามาเปรียบอี้ซ้ำเหลือ
อ้วน
อะไร
อย่าเพิ่งเข้าบ้านได้ไหมอะ
อย่างหมอ
พาเขาไปหาหมอหน่อย
อ่ะหมอยังยัง
สมองเขาไหล
เออเออนั่นเตอะ <laughs>
อย่าเพิ่งไปนะคะสำหรับรถที่ออกใหม่นะคะเราจะมีการขยายรับประกันจนถึงห้าปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรในส่วนของการเช็คระยะนะคะฟรีค่าแรงจนถึง หนึ่งแสน กิโลเมตรอีกด้วย
ซื้อโตโยต้าขายโตโยต้า ต้องมาที่โตโยต้า
แพร่หล่อตระกูล